สวัสดีครับพบกับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผมวันนี้มาเก็บ ไม้มงคลครับให้ลูกค้านะครับผมมาดูเลยครับว่าต้นนั้นคือต้นอะไรครับ นี่ครับ ต้นนั้นก็คือเศรษฐีเรือนแก้วนะครับผมนี่ใบของเขาต้นของเขาเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับ เศรษฐีเรือนแก้วหรือว่าซุ้มกระต่ายหรือว่าทุ่งเศรษฐีนะครับถ้าคนจีนเรียกฉุนเช่านะครับผมซึ่งหรือว่าบ้านเมียหลวงซึ่งคนจีนเขาจะนิยม เอาไปในพิธีแต่งงานนะครับเพื่อให้คู่บ่าวสาวรักกันนานยิ่งขึ้นแล้วเป็นว่านมงคลนะครับผม เสริม ให้ค้าขายเสี่ยงโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งเนาะ เนี่ยครับของเขาสวยลูกค้าสั่งครับเลยมาขุด ก็ แต่ผมว่าเขาเป็นไม้ถ้าเป็นไม้ออฟฟิศก็ได้นะครับปลูกใส่กระถางเล็กๆไว้ตรงหน้าต่างก็ได้เพื่อฟอกอากาศในห้องก็ได้นะครับ ของเขามีความสวยมีความเป็นพุ่มกำลังออกลูกพอดีนะครับเนี่ย เขาขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดนะครับนี่ครับลูกของเขาเนี่ยครับ นี่นะครับ พิธีปลูกกับคาถาเดี๋ยวผมส่งใครผมส่งมาใต้คลิปนะครับ ครับผมเนี่ยครับของเขาลักษณะเหมือนใบผักแป้นเลยนะครับผมเพิ่งผมเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้เขาเป็นดอกนะครับอันนี้เขาเป็นหมากเป็นลูกแล้วมีลูกแล้วพูดผิด นะครับ นี่ครับมาผมจะขุดให้ดูนะครับว่ารากเขาจะเยอะขนาดไหนมาเลยครับ เนี่ยครับ รากรากฝอยเยอะมากเลย นี่ครับ เขาใหญ่กอใหญ่มากเลย นี่ครับดูลูกของเขา นี่ครับเขาขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดนะครับผม ดอกสีขาวนะครับอมครีมนิดๆถ้าออกดอกแล้วถ้าใครปลูกนะครับแล้วออกดอกหมายถึงจะให้โชคลาภนะครับ ให้เอาผ้าสีขาวเพื่อผ้าแพรมาพันรอบกระถางเขานะครับเป็นความเชื่ออย่างนั้นนะครับเห็นเขาพูดกัน ในคลิปผมก็พูดตามเขานะครับ นะครับ กอใหญ่มากท่านผู้ชม มาครับผมจะไปพาไปเก็บอีก มากับพี่ปิ๊กครับ มากับพี่ปิ๊กมาอีสานมาดามปิ๊กเจ้าเก่านะครับผม นี่ครับ โอ้ โอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมเศรษฐีเรือนแก้วครับใครสนใจยังไงก็ทักมานะครับผมหรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ที่คุณรู้สึกแบกคือก่อนไม่ผักที่คุณเอาต้นหูกัน